สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่อง IT around U ครับ วันนี้มีความรู้ดีๆ มาฝากพวกเราอีกเช่นเคยครับ เราอยากทำแบบนี้ได้ไหมครับ สมมติว่าเรามี Chatbot ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตัว Chatbot เนี่ยเขาจะตอบคำถามทุกๆ คนจากข้อมูลที่เรามีอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการหรือแม้กระทั่งข้อมูลองค์กรครับ ตัวอย่างเช่นนะ สมมติว่าอาอาจารย์มีไฟล์ข้อมูลที่เป็น พี ดี เอฟ อยู่นะครับ แล้วก็ให้เป็นข้อมูลของพนักงานคนหนึ่ง จะกี่คนก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้สมมุติว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลขององค์กรครับ เป็นข้อมูลสินค้า เราจะให้ เอ ไอ เนี่ยเรียนรู้ข้อมูลจากไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราอัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ให้เขาเอาข้อมูลตรงนี้ตอบคำถามลูกค้าหรือผู้มาใช้บริการก็ได้ทำได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมในวิดีโอคลิปนี้กันเลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ อาจารย์ติ้งต่างว่าเดี๋ยวเราจะใช้ข้อมูลทั้งหมด เจ็ด ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ข้อมูล พี ดี เอฟ ขององค์กรนะครับนะอ่ะเราจะทดสอบโดยการเอาเรซูเม่ของคนทั้งเจ็ดคนนี้เข้าไปแล้วก็ให้ เอ ไอ เรียนรู้แล้วก็ตอบคำถามนะครับอ่ะพร้อมแล้วมาลุยกันเลย ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการล็อกอิน Gmail Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าถ้าเราเข้าเว็บ google dot com แล้วก็จะพบรูปโปรไฟล์ไอคอนของเรานะครับว่าขวามือนั้นเป็นรูปโปรไฟล์ไอคอนของเราถูกต้องไหมนะครับ จากนั้นครับเราก็จะเรียกเว็บไซต์ Gemini นะครับที่ address bar ด้านบนนะครับ พิมพ์ gemini dot google dot com นะครับเขาก็จะพาเรามาสู่หน้าจอของตัว Gemini เว็บไซต์นะครับ จากนั้นเลยนะครับ การทำแบบนี้นะครับ เราจะต้องเข้ามาที่เมนูที่ชื่อว่า Gem G E M นะครับ คลิกลูกศรชี้มาทางขวาตรงนี้นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏเมนูของ Gem ขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เราก็จะเลื่อนหานะครับ เราจะเจอเมนูที่มีความหมายคล้ายๆกันนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ที่เป็นรูปหลอดทดลองแบบนี้ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับนะ ระวังครับ ขอให้เรามาคลิกคำว่า New Gem ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ที่ใช้ในการสร้างนะครับนะอ่าโอเคครับ เมื่อเราเห็นเมนู New Gem แล้วให้เราคลิกเข้าไปนะครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เอ ไอ ก็จะให้เราทำการใส่ชื่อของ Chatbot นะครับที่เราต้องการให้ใช้ในการตอบคำถามนะครับ อย่างเช่นอาจารย์อาจจะตั้งชื่อว่าเก่งประวัติคน เจ็ด คนแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงคำอธิบายคืออะไรครับคำอธิบายก็คือเหมือนเป็นคำโปรยนะครับที่เราจะอธิบายความหมายของอตัว เอ ไอ bot ของเราตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นครับอ่าเราก็บอกว่าอ่าพิมพ์คำถาม สอบถามประวัติได้เลยนะครับ เราก็พิมพ์แบบนี้เข้าไปนะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าคำอธิบาย คำอธิบายก็จะมาโชว์หน้าตรงนี้นะ เวลาเขาเปิดเห็นไหมครับ ก็จะมาโชว์ตรงนี้ โอเคไหมครับ เหมือนเป็นคำโปรยในเว็บไซต์ของเรานะครับ จากนั้นครับ จุดสำคัญคือตรงนี้ครับ เราจะต้องทำการออกคำสั่งว่าอยากให้ เอ ไอ bot ที่ชื่อว่าเก่งประวัติคน เจ็ด คนเนี่ยทำงานอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์ก็พิมพ์ว่า ตอบคำถามทุกคนจากไฟล์ความรู้ อ่า เขาเรียกว่าไฟล์ความรู้นะครับ ที่แนบมานี้เท่านั้น เป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ที่สุภาพ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะ เราจะเขียนสั่งการยังไงก็ได้ เขียนให้ยาวๆก็ได้นะครับ เป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับ อาจารย์ก็สั่งแบบนี้เลยนะ อ่า ถ้าใครใส่ข้อมูลสินค้าก็ใส่อะไรเข้าไป อยากมีข้อกำหนดอะไรเข้าไปก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ เป็นข้อมูลองค์กรก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่า ใส่ให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ คราวนี้ครับเลื่อนมาด้านล่างเราเห็นเมนูคำว่าความรู้ ความรู้คืออะไรครับ ความรู้ก็คือไฟล์เอกสารของสินค้าบริการ หรือแม้ว่าข้อมูลขององค์กรนะครับ เราจะต้องแนบเข้าไปเพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยไปเรียนรู้กับข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่อาจารย์โชว์ไว้นะครับ โอเคครับ เมื่อเราเข้าจากนี้แล้วกดบวกตรงนี้นะ ทำการเพิ่มไฟล์ครับ ยอมรับการใช้งาน กดปุ่มอัปโหลดต่อเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปดูว่าไฟล์เอกสารความรู้ของเราน่ะนะครับ เก็บไว้ที่ไหน ในที่นี้นะครับ อาจารย์สมมุติให้มันเป็นประวัติของคน เจ็ด คนนะครับ เราก็เลือกไฟล์ทั้งหมดเข้ามาในระบบนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะกดปุ่มชิปค้างไว้เลือกไฟล์แรกนะครับ อ่า เลือกไฟล์แรกก่อนแล้วก็กดปุ่มชิปนะครับ เลือกไฟล์แรกกดปุ่มชิปค้างไว้มากดไฟล์สุดท้าย เราจะเลือกทั้ง เจ็ด ไฟล์นะครับ จากนั้นครับเอาเมาส์ไปคลิกคำว่า Open นะครับ รอสักครู่นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ข้อมูลของบริษัท ข้อมูลของสินค้าบริการก็จะถูกอัปโหลดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ครับ ตรงขวามือบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของการพรีวิวนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นว่าเมื่อเอ่อตัวบอทเนี้ยถูกเผยแพร่ไปมันก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะลองพิมพ์เข้าไปสอบถามตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าคราวนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพามาดูนะ สมมุตินะครับ เช่น นาย A เนี่ยนะครับเขาจบมาทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ด้วยเกรด สามจุดเจ็ดห้า จากพระจอมเกล้า ธนบุรีอ่านะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองสอบถามเข้าไปนะครับ อ่าโดยการก็พิมพ์ทดสอบนะครับ นาย A คือใครอ่าแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ เขาก็จะไป query จากข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดึงข้อมูลของ A ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นสินค้าและบริการก็จะถูกโชว์ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีประโยชน์สุดๆเลยนะครับ เอาไปประยุกต์สอบถามข้อมูลภายในขององค์กรก็ได้ครับ เพื่อให้บริการพนักงานในมหาวิทยาลัยต่างๆได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นข้อมูลของนาย A ทั้งสิ้นนะครับอ่าเมื่อเราสร้างตัว ตัว GEM ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะกดบันทึกตรงนี้นะครับ เป็นการเซฟการทำงานของบอทตัวนี้นะครับ จากนั้น เราจะกดแชร์เลยก็ได้ หรือจะกดเริ่มแชทก็ได้เดี๋ยวไปทดสอบเริ่มแชทอีกทีหนึ่งนะครับ อลองดูนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัวแชทนะครับนะที่ถ้าใครๆมาเปิดตัว Chatbot นี้ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองถาม B บ้างเป็นใครนะครับ B เนี่ย จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ นะครับ การตลาดจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอ่าโอเค เราก็ลองลองสอบถามดูนะครับ นาย B อ่าคือใครนะครับอ่าโทษทีนะครับ นาย B คือใคร นะครับ แบบนี้เลยนะ จากนั้นครับตัว เอ ไอ ตัวนี้นะ บอทที่เราสร้างมาเนี่ยเขาก็จะไป query เอกสารในระบบเห็นไหมครับ ก็จะบอกมาแบบนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ เอาไว้ไปช่วยในการแบ่งเบาภาระที่เราต้องตอบคำถามสินค้าข้อมูลองค์กรบ่อยๆนะครับอ่าคราวนี้เมื่อตัวบอทตัวนี้ทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ วิธีการเผยแพร่ง่ายมากเลยนะครับ เราเอาเมาส์มาชี้ที่ ชื่อของตัวบอทที่เราถูกสร้างขึ้นมานะครับ GEM ตัวนี้นะที่บอกว่าเก่งประวัติคน เจ็ด คนนะครับ จะมีจุด สาม จุดอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย กดปุ่มแชร์นะครับ กดปุ่มแชร์นะ อ่าจากนั้นก็กดปุ่มเชื่อมต่อนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องมีการเชื่อมต่อกับบริการต่างๆของ Google ของ Account ของเรานะครับ กดปุ่มเชื่อมต่อไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเขากำหนดสิทธิ์ทุกอย่างครบเนี่ย ก็จะมีเมนูคล้ายๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็มีหน้าที่กดปุ่มตรงนี้นะครับว่าเราจะกำหนดให้ทุกคนเนี่ยที่มีลิงก์นะครับ สามารถ ใช้งานได้ เราก็กดนะทุกคนที่มีลิงก์ รอแป๊บเดียวครับ ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยเขาก็จะสามารถคุยกับ เอ ไอ ได้นะครับเขาเรียกว่าสิทธิ์ในการอ่านนะครับ จากนั้นที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดปุ่มคัดลอก อ่าลิงก์เนี้ยที่ถูกคัดลอกนะ เราก็เอาไป โยนให้กับพนักงานทุกคนหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องการใช้บริการบอทตัวนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับ รอสักครู่นะครับอ่าคราวนี้เพื่อความปลอดภัยของ Google ครับ เราจะต้องเปิดสิทธิ์ว่าทุกๆ คนที่เข้ามา query ถามระบบเรานะอาจจะต้องมีสิทธิ์เข้าถึงไฟล์เหล่านี้ด้วย เรามีให้สิทธิ์แค่ไหน เราอนุญาตให้อ่านในเท่านั้นนะครับ เราต้องกดปุ่มแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ตอนนี้ครับตัว Chatbot ของเราที่ตอบข้อมูลองค์กรเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นการสร้างจาก Gmail ฟรีๆเลยนะครับนะ มีประโยชน์สุดๆเลย เดี๋ยวอาจารย์จะลองใช้อีก Account หนึ่งนะ อ่า อันนี้เป็นอีก Account หนึ่งนะครับ ลองมาเรียกเว็บนะนะครับอาจารย์ขอ Ctrl V นะ อันนี้เป็นลิงก์ Chatbot ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ ถ้าใครมีลิงก์ของเราเนี่ย ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจารย์บอกว่านาย A อ่า ลองถาม A คือใคร อ่า แบบนี้นะครับ กดส่ง อันนี้เป็นอีก Account หนึ่งนะครับ เป็นเหมือนคนทั่วๆไปที่เราส่งลิงก์ไปให้เขาใช้งาน เห็นไหมครับ เขาก็จะตอบข้อมูลแบบนี้ออกมาอย่างเจ๋งมากเลยนะครับ อ่า โอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ลองเอาไปประยุกต์กับข้อมูลขององค์กรที่เรามีอยู่นะ ในงานบริการที่ต้องตอบคำถามซ้ำๆกับทุกๆคนนะครับ มีประโยชน์สุดๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวิดีโอคลิปถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ